สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นตากล้องให้น้องอัม
มาเวทมนต์
<laughs>
คนดัง
มาสามมื้อแล้วหากยังบ่ได้ดำ มื้อแรกที่ได้ดำ ดำแม่งบ่ได้มาบ่ เฮ็ดหยังดำนา โลกาในไสหอกาน้อยเดียว เออ ทีมงานโลกาดำนาพี่น้อง ทั้งโลกทั้งดำในมื้อเดียวกัน น้ำนาแม่บักวี่คือหลายแท้ บัดน้ำนาไอ้ ดำนาสองมื้อแล้วท่ง บ่อยากสิโม้ เอา <laughs> สาวจอย สาวจอยใส่อม สบายดีป่าลุง
รับสอบพี่น้อง
ช่องน้องอัมนะเฮ้ย อันนี้
ช่องน้องอัมบ่ น้องติดตามช่องน้องอัมไปเด้อ
สาวจอยว่าพี่น้อง อย่าลืมติดตามช่องน้องอัมเด้อพี่น้องเด้อ
ตากฝนพี่น้องเอ้ย
ดำนาตากฝน น้องบิลลี่ บ้านน้องซีโน บ่แม่นบิลลี่บ้านอันนั้นได้ บ่แม่นบิลลี่บ้านอาจารย์ อันนี้บิลลี่บ้านน้องซีโน บัว ทางตะกร้านะบัว <laughs> กังจ้องโลกาเด้ <laughs> เจ๊ <laughs> แม่บักวี่แนมหา <laughs> ทีมงานคนขยัน มื้อนี้ก็เป็นตากล้องให้น้องอัมมาลาเนาะ น้องอัม หลานสาวแม่ตา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางแหน่เด้อพี่น้อง ช่องน้องใหม่ สะจ่อยสู้บ่เฮ้ย
ฮะ
เอ็งนั่นหนาวเฮ้ย ตัวบ่หนาวบ่
บ่พี่น้อง
นางบ่หนาวนางว่า มื้อนี้นางก็ดีใจแหล้วคุณแม่นางมา โหนคุณแม่ยกมือบ๊ายบาย
เจอคุณแม่ผมแม่บ้านเรา
คุณแม่ท่านได้ดำง่ายดอกเฮ้ย
อืม
อีกจัก2 ทิศพุ่นคุณแม่น่ะ
ไปโย
มาแต้มไทยๆ
อืม
มาตอนเมาโล เฮ้ยจับ
บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องฝนตกดิน ย่อยหน้าย่อยตา ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ฝนตกหากได้ดูดน้ำเนาะเฮ้ย เป็นตาหน่ายนี่นะจอย
อืม น้ำพ้นเนี่ยพี่น้องกับน้ำดูแน่ น้ำขาดใจ
น้ำเข้าเจ้าผาดบักหลาย
อืม
น้ำหน้าเฮาผัดบ่มี
ฮะ
อย่าใส่ลายลาลีนา สอง
แน่แน่ แม่ก็น้อยเท่าเก่าบัดนี้
ไอ้มอส นำมาไว้เนี่ยไอ้มอส ยิ้มอย่างเดียวพี่น้อง มันบ่ใส่พี่น้องเอ้ยกุบหมวกนะอานอนมาหลดหามาให้มันหักบ่ใส่ โอ้ยค่ำมาแห่งกาแห้งมาแห้งมาหนาวเด้ น้องดำน้องดำเจ้าเห็นอันเจะเห็นขีตะเวนอยู่ลูก
มานี่ก็มีแต่คนตกงานเนาะ มากันนะ มากันยังไงกันแน่
มื้อนี้เจ้อัมรากลับมา ดำเอ้ย เจ้าคือไว้กวนแม่เจ้าแหละ
คนดำไว้ ไอ้ยิ่งหลังลงมา
<laughs> ก็สิบ่ได้ลงมาดอกเนาะบัดนี้
ก็ดำหน้าไปดำมา มอสเชื่อมันออกไม่ได้สอบ
<laughs> เออโหลดพอค่าหมูไปแล้วผู้ บรรยากาศกันเนาะ ก็ย่ำหน้าอลีเอา <laughs> เรียบร้อยได้กันน้ำเขาจักจานอยู่
รถไถรถคัดอยู่อัน น้ำหวยเพียงภูเขาครับ
อีหลีบ่ น้ำกำลังมาบ่ดำ ลาแล้วเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนสบายดี ค่ำมาแห่งกะแห้งมาแห้งมาเนาะ ฝนนี่
ไม่ดูยังตอน
หนาวไหม
เราตั้งข้าวข้าว ทำนั่นอยู่